สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่รักในการปลูกบอนสีนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาให้ชมบอนสีตระกูลไก่ตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนหายากพอสมควรนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราก็พอจะหาได้แล้วนะครับผม แต่ว่าเนื่องจากบางท่านนะครับผมอาจจะยังเลี้ยงต้นเล็กๆอยู่นะครับผมก็เลยมาให้เบิ่งต้นที่เพิ่นโตแล้วพร้อมที่จะกัดสีเปิดหน้าสวยออกมาแล้วนะครับผม ต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ทางสวนนะครับผมแล้วก็ มีลูกค้าท่านหนึ่งเพิ่น F ไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะมารีวิวให้เบิ่งถึงจุดเด่นของเพิ่นนะครับผมสำหรับจุดเด่นของเพิ่นนั่นก็คือเพิ่นจะมีเม็ดนะครับผมกระจาย บริเวณหน้าใบนะครับผมเมื่อเพิ่นเริ่มกัดสีนะครับผมเนาะเม็ดเหล่านี้ก็จะเป็นสีชมพูเปิดออกแบบนี้นะครับผม นี่ครับจะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมคนที่ชอบบอนสีตระกูลไก่นั่นก็บ่ควรพลาดนะครับผมในการสะสมบอนตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเพิ่นจะมีหน้าที่สวยนะครับผมเวลาเพิ่นกัดสีแล้วเพิ่นจะเปิดหน้าชมพูและมีเม็ดกระจาย ออกบริเวณหน้าใบนะครับผม เมื่อใบเพิ่นแก่นะครับผมเนาะสีเพิ่นก็จะเข้มขึ้นนะครับผมจะกลายเป็นสีเขียว อมเหลืองนะครับผม มาชมลักษณะก้านและก็พื้นใบเพิ่นนะครับผมเนาะ นี่ครับมันจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับผมแล้วก็จะมีเสี้ยนวิ่งขึ้นตรงบริเวณก้านนะครับผม นี่ครับถ้าเพิ่นงอกยอดใหม่ขึ้นมานะครับจะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับมาดูลักษณะใบต้นเล็กๆเพิ่นที่ต้นเพิ่นกำลังงอกใหม่นะครับผม เพิ่นจะมีลักษณะเป็นเม็ดกระจายแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ทำไมผมเอามารีวิวให้ดูเนื่องจากเมื่อก่อนนะครับผมที่ผมเข้าวงการใหม่ๆนะครับบอนตัวนี้นะครับผมตอนที่ผมได้มาใหม่ๆนะครับผม ค่อนข้างที่จะ หาชื่อยากสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าบริเวณแถวบ้านผมนั่นมีคนที่เลี้ยงบอนตัวนี้อยู่นะครับผมเนาะก็เลยบ่ค่อยมีคนรู้จักนะครับผมเนาะแต่เมื่อเวลานานไปนะครับผมเนาะได้ศึกษาได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเนาะก็เลยรู้นะครับผมฉะนั้นคนที่เลี้ยงต้นเล็กๆอยู่นะครับผมเนาะ จะได้เห็นถึงลวดลายเพิ่นนะครับผมเนาะเมื่อเพิ่นโตแล้วเพิ่นกัดสีแล้วก็จะเห็นถึง รายละเอียดของเพิ่นนะครับผมเนาะถึงความสวยงามของเพิ่นนะครับ ฉะนั้นถ้าใครเลี้ยงบอนตัวนี้อยู่นะครับผมเนาะก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมเนาะในการ ที่จะกัดสีให้ออกเปิดหน้าชมพูแบบนี้นะครับผมเนาะ บางส่วนนั้นไม่มีต้นเล็กแบ่งนะครับผมเนื่องจากผมจะขาย ยกชุดเป็นกอไปอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะเวลา ไปตั้งโชว์จะได้สวยงามนะครับผม อันนี้ก็เอามาให้ชมสำหรับคนที่ชอบตระกูลไก่หรือว่าชอบปลูกบอนสีนะครับผมทุกท่านให้ ทุกท่านนั้น ได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ